กูไม่โดดแล้วไอ้เหี้ยพวกมึงไปเองนี่ไอ้สัส
เออง่ายสัตว์ยาก
<laughs> ยังไงเนี่ย
ไอ้สัตว์ไปไงต่อวะเนี่ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยลองลองลองไปไปไปเฮ้ย
อุ้ย
เหี้ยอะไรอ่ะ
จะไปทำเหี้ยอะไรเฮ้ยทีละคนทีละคนโอเคโอเคเฮ้ยไอ้ดันดันหาพ่อมึงไอ้ดันหาพ่อมึง
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไปไอ้มัน
ไอ้นี่ไงต่อไอ้สัตว์เอาทางตันไอ้
กูมากูมาไอ้เหี้ยกูมา
เอาเอาไอ้สัตว์เอา เฮ้ยกูรู้กูรู้กูรู้นี่นี่นี่
ไง
หัวเกมอะไรไอสัตว์เริ่มใหม่ไหม
เอออย่าบอกเราต้องเริ่มใหม่
พวกมึงไปติดเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูติดเองกูไม่ได้ตั้งใจไอ้สัส
เอออ่ามาแล้วมาแล้ว
เออสิ
มามามาทีละคนทีละคนทีละคนอย่าดันอย่าดันอย่าดัน
ยี่อยากได้สีแดงว่ะ
ไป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 เฮ้ยสีฟ้ามันอย่าช้าดิสัตว์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยมันจะดึงน้ำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ไปไม่ได้
เดี๋ยวนะ
ดึงหาพ่อ
เบสมึงตัวสีแดงไอ้สัตว์
เออว่ะ เฮ้ยกูว่าอันนี้เว้ยต้องให้ไอ้กายขึ้นเว้ยแล้วกูอยู่ข้างล่างใช่ป่ะอย่างงี้ ไอ้สัตว์
มันไม่ได้ไปสักทีอ่ะ
กูว่า กูว่าต้องขึ้นหมดวะแล้วไอ้การอยู่ข้างล่าง โอเคไป
Baba Booey.
มันเป็นตอน
ไอ้เหี้ยคนน
ไอ้สัตว์
ไหนอะ
ำคนนำเรามันกระจอกหรืออะไรวะ
มึง ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์
เฮ้ย
ลงมาแล้วเหี้ยอะไรกันสองคนไอ้สัตว์ เฮ้ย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 
อุ้ย
ไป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 
อุ้ยอุ้ย
คลิปนาทีชีวิตที่เจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังช่วย
มึงรอพี่กัน
ไอ้เบสเบสต้องเดินตามน้องไอ้เบสมึงต้องเดินตามน้อง
เออไปไปไป เออทีละขั้นเอ้ยมึงมีปัญหาพ่อมึงข้างหลังไงสัตว์ไปไงต่อไอ้
อุ้ย
เฮ้ย
ดี ดี
ไอ้สัตว์โลภมากไอ้เหี้ย
เบสไปดิ ไอ้
เป็น งูหลังนี่ไอ้เหี้ย เออ
ไปดิ
จิบหายแล้ว
อุ้ย อุ้ย
โอเคมากูนำเอง
เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้อยู่ได้
ฮึบ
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 อุ้ย คนรู้ล่ะ
ฮึบอ่าอ่าเฮ้ยมันขึ้นหัวได้
เอา
หายแล้วไอ้สัตว์
อุ้ย อุ้ย
หายหายแล้ว
อุ้ย
ไอ้เหี้ยเบส
พี่
หัวเนี่ยไอ้เหี้ย ได้ยังไหวไหวการไป
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ดึงอย่าดึงอย่าดึง
แล้ว อ่ะไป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 
ไปไปไปไอ้ไอ้คนนี้ยืนล่าง
เออเฮ้ยเอาว่ะเอา
ผมยืนล่างอ่ะ งั้นผมอยู่คนท้ายอ่ะ
เออโอเคไปไปไปเอออย่างนี้แหละสมบูรณ์สมบูรณ์แบบ สมบูรณ์พ่อมึงไอ้เหี้ยตกกลัวอะไรกันไอ้สัตว์ชิบหาย
ไอ้เหี้ยกูอยากผ่านด่านนี้แล้วอ่ะ
ไอ้สัตว์ชิบหาย
เฮ้ยเฮ้ย
เดินเลยเดินเลยเลย
เอ้ยเอาว่ะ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  กูว่าเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
โอเคหยุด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 โอเค
ไปโว้
ไปไปไป
ไป go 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 go
นั่นแหละพี่นั่นแหละ
เออ
เฮ้ยเริ่มสามัคคีเริ่มสามัคคี
จะผ่านกี่โมงอ่ะ
พรุ่งนี้หกโมงเช้า
ใจเย็น
เฮ้ยเอ้ยเอาว่ะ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 เอาเอา
ใจเย็น ฮึบ
เอาว่ะ
กาย
เอา
กาย
ไอ้สัตว์มึงจะทำงานตอนไหนวะไอ้เหี้ยเอออย่างเงี้ยนะไม่กูจูงคอหมาไอ้
เอา
ไอ้แต่แผนแผนการจูงคอหมาไอ้เหี้ยมึงอย่าดันดิมึงอย่าดันดิไอ้เหี้ยผมว่าสัตว์
เฮ้ย
กูจะตัวขยะเลยไอ้เหี้ยสองหมัดไส้ไอ้สัตว์
เกี่ยวอะไรกับกู เฮ้ยได้ได้เบสต่อเบสต่อยาวต่อยาวดิ
金钱看齐，墙上写着“秦香莲”的三十。
ฮึบ ฮึบ เฮ้ย
เราก็แค่เล็งดีๆไว้แล้วก็ยืดใส่หัว
ไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ย
โอเคมาป้าคนแรก
ผมรวย
เออคนสองเออคนสาม ทำไมมันแปลกไว้สัตว์
เอ้ย
ไป
เออไปอันสอง
ไป
อันสาม
กำลังติด
แล้วเนี่ยต้องตันแล้วมีตัวถ่วงต้องตันแล้วมีตัวถ่วง
ไปเลย ไปเลย ไปเลย
ไกลไปไกลไป โอเคต่อไอ้
กูกู
เฮ้ยข้างล่าง
สัตว์ชิบหายละ
เฮ้ย
ชิบหายละจะลงอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ
เป็นเป็นเป็น เหี้ยน้ำตาจะไหลไอ้สัส เฮ้ยต้องเหยียบปุ่มเหรอ
เออใช่ปะ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเอาหัวกู เออเออเออ เออได้ขึ้นไปขึ้นไปเออ มึงมึง มึงขึ้นไป ไอ้สัตว์
Bye, have a great time.
เออ
ฮึบ
เออเออเออ เออสวย อย่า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 
มันมันมีปุ่มอีกปุ่มนึงอ่ะ
อะไรอะ
ไอ้หมายึดบ้า creeper ระเบิดง่ายที่หมาย creeper จีนนี่เหี้ย คุยของจากจีนเนี่ยสารระเบิดง่ายไอ้เหี้ย
ไปไปเหยียบปุ่มนู้นแล้วไปเหยียบปุ่ม
ไอ้เหี้ยแล้วนะ มันจะตายเลย
ตาย
ไอ้กูหน่อยกูขอนะ
เฮ้ย
ดันอย่าดัน ไอ้สัตว์กระดับกูไม่ดันนะ
ไอ้เหี้ย มันโดดยากอย่างวะตรงเนี้ย
ไอ้หมา
กูไม่โดดแล้วไอ้เหี้ยพวกมึงไปเองนี่ไอ้สัส
เออง่ายสัตว์ยากพ่อ
อุ้ย อุ้ยตก
โอ้
สวยเอาว่ะทุกคนไปได้ดีไอ้เหี้ย
เออ
ฮึบ
ทีมเวิร์ก
คุย กูไม่ไหวละกูไปเองดีกว่า
เอ้ยหรือว่ามันต้องต่อตัววะ
เออเอ้ยกูว่างั้นว่ะ เออเออมีมีมีผล
อ๋ออ๋ออ๋อ
เหี้ยลงรูไปเลยสัส มึงขึ้นมา ไปไป
เออแล้วก็ไปต่อตัวไปต่อตัวตรงนั้นอ่ะ
ต่อต่อต่อมามาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
แล้วก็ไปเหยียบไปเหยียบไปเหยียบคนนึง
มาอะไรกันนะ
ไอ้เขียว creeper ไม่คิดจะทำอะไรเลยเหรอ
<laughs> มันไปไม่ได้
อ๋อโอเคงั้นกูกูกูต้องไปเลยนะ
ตาย
creeper ทำอะไรไม่ได้
ขาดคนนึงขาดคนนึง
เฮ้ยกูเองกูเอง
มันไปได้ไหมมันไปได้ creeper ตาย
ไม่ต้องอะไรสัตว์เริ่มใหม่ ไอ้เหี้ย
creeper ตาย
ไอ้ มึงกระโดดสูงก็มีเหี้ยเลยกบไอ้สัตว์
creeper ไปไม่ได้
ไปไปไป
โอเคโอเคมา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  หน่วยสวัสดิ์หน่วยสวัสดิ์ไปไปสวัสดิ์เออสวยเออ เออ ไอ้ยาทันไอ้สัตว์
แป๊บนึงแป๊บนึงใช้สมาธิ
มึงจะตกไอ้เหี้ยมึงจะตกไอ้เหี้ย
มันขึ้นยาก มันขึ้นยาก มันขึ้นยาก
เพื่อน creeper ไปไงวะ
นี่เปิดแล้วเปิดแล้ว
เอา creeper ไปไงอ่ะไม่ต้อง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 รับน้อง
creeper ตก
ขอบคุณมาก
หนึ่งขอให้ creeper ไปก่อน
ต้องไปรับน้องไอ้
creeper ขอไปก่อน
กระโดดกระโดดกระโดด
สัตว์ไปไม่ได้อะ
สัตว์ชิบหายแล้วชิบหาย ต้องไปรับน้องไอ้เหี้ยเริ่มใหม่เลยสัตว์
ไปไปไม่ได้ creeper ตาย
ไอ้ creeper มันเป็นอะไร
ไอ้สัตว์ เฮ้ย
creeper ไปไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย ไอ้สัตว์กลัวเลิกพยายามเหมือนไอ้เหี้ย ชิบหายแล้วมันจะ
เบสมึงให้
ไม่
ตกเพราะว่า
น้องขี่หัวไปดิ
กลัวมันตกชิบหายเลยไอ้เหี้ย
เบสมึงให้ เบส เบสมึงให้ creeper ขี่หัวไปก่อนดิ
ไม่พยายามเลยเหี้ย
ได้ ชิบหายเลยสัส เฮ้ยเอาว่ะ โอเค
เออเบสไป
โอเคปลอดภัย
กายขี่หัวพี่
เฮ้ยกูขึ้นได้ไหม
ไป
ไอ้สัส
อะไรอ่ะ
มันหมาขึ้นได้ หนึ่งในล้านไอ้สัส ไอ้สัสส่งถึงที่แล้วตายถึงที่ไอ้เหี้ย อย่าดันอย่าดัน เออเออสวย
เออ
เออ มาดิ เอาว่ะ
ขี่หัวพี่
รอ เดือนอีกจานก็สี่นั่นน่ะ
เอาว่ะเอาว่ะ ไอ้ตกลูไป เฮ้ยมึงขึ้นไปดีสัสไม่ไหวอะ
กูเองกูเอง
โอเคน่าจะปลอดภัยดี โอเคสวย เออ ทำไม่ได้อย่างงี้สิวะมึง
ตก
ไอสัตว์จะลงก็ไม่บอกกูไอ้เหี้ย เออสวยว่ะ เออเป็นงานเออเป็นการเป็นงานไอ้สัตว์อยาอยาอยาลงรูเหมือนกูนี่ไอ้เหี้ย
ทีมเวิร์กทีมเวิร์ก ทีมเวิร์กทีมมึงบอกตัวเองเหรอไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์หยุดพอดีเลยเฮ้ย ฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้ยผิวโอ้ผิวอ้วนผิวไอ้เหี้ย
สวยสวยสวย
นี่ไง
สวยแล้วสวย
เฮ้ยโอ้ผิว จัด อะไรวะ เออเออ เออ
อ้าว
กูสาขึ้นได้
ไอ้สัตว์จอดำเลย ไปไปไป สวย ไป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 มาแล้ว ฮึบ
เกมไวเกมไวเกมไว
เออเอามาดิไอ้สัตว์มาดิไอ้สัตว์มาดิไอ้สัตว์โอ้โห
เออ
ไม่
เออ
ไปแล้วน้องอ่ะต้องต้องมารับน้องต้องมารับน้อง
เออ
จะผ่านไงอ่ะ
มันขึ้นได้มันขึ้นได้โดดได้ไกลพี่ขึ้นยังขึ้นได้เลย
ขึ้นไม่ได้
แต่มันก็ไปตายไอ้เหี้ยเฮ้ยงั้นเอางี้กันไอ้ไกลไปเดี๋ยวเดี๋ยว จะบอกกูหายเหี้ยอะไรเลย
ขึ้นไม่เป็นอ่ะขึ้นไงอ่ะ
ไกลไกลนะไปเป็น
ไม่ไงขึ้นได้แล้ว
อ่ะอ่ะ เอาเอาเอามึงมึงไป
ไปละ
สวยบอกจะไม่มีใครพลาด
อุ้ย
เสียวชิบหายเลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ย เอาว่ะ เออไปไป
ไปแล้ว
เออการมาคนเดียวแล้วเว้ย การเออผ่านเฮ้ยมึงใหญ่สักโกตีไหนเหี้ยไปไอ้สักโกตีนะ เอาว่ะ
โอ้ยเฮียมันกว่าจะขึ้นเฮ้ยทำไมตัวเล็กอ่ะเฮ้ยทำไมซอยขาไว
ดูละ เฮ้ย เฮ้ย what ถ้าไม่เชื่อนี่ตายแล้วเนี่ยมึงรู้ป่ะ เฮ้ยผิว
ไม่ง่ายวะเนี่ย
ผิวผิวไอ้ง่ายจัด ชิวชิวชิว
อุ้ย
ฮะ
ตกร้อย
กูบอกว่าชิวไอ้เหี้ย
เออ keeper อีกแล้วสองแต้ม
ลง ตกล่อง
ยิ้ม
แล้วสอง
ไอ้สัส
ไม่ตกเลย
keeper สองแต้มแล้ว keeper สามแต้มแล้ว
โอ้โห นี่แต่ keeper คนเดียวแดกไปสามแต้มเลยไอ้เหี้ย ไม่เอาจาก keeper ไอ้เหี้ยกูแดกไปหนึ่ง
ไอ้แดงหนึ่งแต้ม
ตามมาติดๆไอ้เหี้ย
อุ้ย
เฮ้ยชิบหายมันจะบิด
ขี่เพื่อน
เฮ้ยเฮ้ย ดำโด่งเลย
keeper สี่แต้มเลยสัส
ไอ้สัตว์ดำโด่งแล้ว
เอา
ไอ้เหี้ยนี่กวนตีนไอ้เหี้ย เฮ้ยผิวแหละตรงเป๊ะเลย
อืมอืม
ที่อย่างโหดไอ้สัส
อืมอืม
เฮ้ยอย่างเอาไอ้สัสอย่างเอาไอ้สัสอย่างเอาไอ้สัสไอ้สัส
อืมอืม
เอาใครตกวะ
กูมาตั้งนานไอ้หมายัดแม่เนี่ยไม่เจ็บหัวกูนี่ตายเลย กูกูมาอย่างไกลเลยสัส
อืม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 
ชิบหายแล้ว
ไม่ใครตก
มึง
เฮ้ยกูโดดรัวๆเลยว่ะไอ้เหี้ยกูโคตรเซียนอ่ะ
มึงรีบไปตายเหรอไอ้สัส
กูกูเซียนจัดอ่ะ
ไอ้เหี้ยพวกกระบะซิ่งไอ้เหี้ย
กระบะตก
รู้จุดจบกระบะซิ่งไอ้สัส
อืมกูกูซิ่งมากกูเอา
เอา
พี่พอน้องออนนิวไอ้เหี้ยเฮ้ย จะผลักกูดิ
ฮึบ ฮึบ
เฮ้ยไอ้สัส
ฮึบ
ไอ้เหี้ยเฮียขับรถไอ้สัส
อืม
กูจะไปตามตูดกูไม่จี้ตูดพวกกระบะซิ่งไอ้เหี้ยอันตราย
อืม อืมน้องแล้วหน่อยน้อง
น้องช้าง
เหี้ยมันจี้เข้าไปทั่วเลยกอนนิวไอ้สัส
ไอ้เชี่ย
หายแล้วไปอยู่บนหัว
เฮ้ยแล้วดีมึงจะเกี่ยวหัวทำไมอ่ะ
ไปตายคนเดียวเนี่ยไอ้สัส
อืม อืมอืมอืม
เอา
กูเก่ง
ไม่มีใคร
กูคนเดียว
อาวุธยัด
รู้ว่า
กูไม่หากูจะปิดร้านแล้วไอ้สัตว์กูมาแล้ว
มาดิมาดิคิดว่าตามทันก็มา
มาดิสัตว์มาดิสัตว์มาดิสัตว์มาดิ
มาดิก็
เอา แต่มันก็มา
ไอ้สัตว์
ก็มาดิก็มาดิก็มาดิ
ในขาจะปิดร้านไหนเหี้ยแม่งไปแล้วไง
ก็มาดิก็มาดิ
มาดิสัตว์มาดิสัตว์อ่ะใครจะไปคนจะไปอ้าวอ้าวไป
ก็มาดิก็มาดิ มาดิมาดิ
โอเค
อ้าวเรียบร้อยกูนำไอ้สัตว์
มาดิก็มาดิ
อ้าวไอ้สัตว์กูนำอ้าวเอาไงอ่ะอ้าวเอาไงอ่ะอ้าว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 
อืม เออ
โอเคเอา
ชิบหายละภาพไม่
อืมอืมอืม
ภาพไม่ดีว่ะไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เดินเบียดกันสามคนนี้เหี้ยแกคนหรูไอ้สัตว์
อืม เอ้ยแดงแล้วดิดิ
เดี๋ยวพ่อมึงอ่ะ
อืมแน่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 
กูไอ้เขียวตายแน่เลยไอ้สัตว์ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งดึงจอชิบหายเลย
อุ้ยเขียวตาย ถึงในใจแล้วเขียวอ่ะ
สัตว์นี่เดียวจะอยู่เลยไอ้เหี้ยไปตายอยากหาแม่
คุย กูอุตส่าห์ใช้ กูอุตส่าห์ใช้สมาธิ
เออใช้หมองอยู่ไอ้เหี้ย สัตว์หมองยิ่ง
เขียวตายเขียว
คี
มึงจะ
อีไปโคตร
เปอร์อีกแล้ว
ผ่าน
ไกล ซิ่งไปหน่อย
กูเอากูจริงนะไอ้เหี้ยกูจริงจังเกมเมงกูจริงจังโหด ชิบหายละกูบักไอ้สัส กูมา
เขียวกำลังซิ่ง
กู ไอ้สัตว์มึงไปก่อนเลยกูล้างท้ายเลยว่ะ กูล้างท้ายกูเก่งกว่า
อุ้ย
มึงเชิญไปกันเลยไอ้พวกกระบะซิ่งไอ้สัตว์
ไอ้กูว่ากูรู้ทีแล้ว
กระบะซิ่งตายย่อยเลยเอาตายอีกแล้ว
ไง ไอ้สัสเป็นไงล่ะ
ไอ้พวกกระบะซิ่งไอ้เหี้ยมึงดึงกล้องกูใหญ่เลยไอ้สัตว์
โดนหา เฮ้ยบัก
เฮ้ยมึงอย่าไอ้สัตว์กูเกือบตายดิกูไม่โดดไอ้เหี้ย เฮ้ยมันดึงกล้องไงวะ
เออกายแม่งไปไกลแล้วแม่งไม่รอแม่งดึงกล้องชิบหาย
โดดดึงไม่พอมันยังจะตายอีกไอ้เหี้ย
เพิ่งเคยไปวะพี่
เฮ้ยสวยตั้งเกี้ยว
ติดอ่ะ
เฮ้ยไอ้สัตว์แม่งเบียดกันเกือบตายเมื่อกี้
อุ้ย
ไอ้สัตว์รถเบียดกันว่ะเฮ้ยมึงอย่าดึงกล้องกูมองไม่เห็น
กูดึงกล้องกูดึง
อุ้ยตาย
ตัวเองเลยสัตว์
ดึงกล้องแม่งเลยไอ้สัส
ไม่ดึงกล้องกันไอ้เหี้ย
มึงเบียดคนเดียวเลยเหี้ย กูไม่ไหวละกูติดเทอร์โบละ เรียกกูโตโน่ไอ้เหี้ยกูใช้วิ่งหนึ่งสี่ไม้จำไว้
เอา <laughs> ตัว
หนึ่งหกสี่ไม้ สับไปได้สามสี่เก้าก็ตายแล้ว
เอ้า
ไอ้เหี้ย
เอา
เฮ้ยต้องจริงจังแล้วอ่ะ
อะไรอ่ะ
ที่หลุมแรกก็ตายเลยไอ้สัตว์
เอา กูกูเว้นระยะห่างให้
เออสวยเออเออไอ้สัตว์มันดึงกล้องมานู่นละ เออเออเออ เอ้ย
ไปดิ
ไปก่อนเลยไปก่อนเลยสัตว์ไปก่อนเลย
โอเคโอเคโอเค
เออบอกว่าจะไม่ให้ตายใช่ไหมไอ้สัตว์ข้างหน้า
ไอ้เหี้ย creeper แม่งดึงกล้องชิบหายเลย
เฮ้ยชิบหายแล้วมันกดดันแล้วมันผ่านไปไอ้สัตว์ กูยอมไม่ได้ พอต้องมานิวไอ้สัตว์ไปละ
เบสอย่าเบส
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมันโคตรกระจอกเลยไอ้สัส
ไอ้สัตว์อุตส่าห์ผ่านได้ไอ้เหี้ย โอเคกูจะเอาจริงแล้วเลยกูจะเป็นดอมเป็นคนสีไม้แล้วไอ้เหี้ย กูจะแซงดอมดูว่ารถบินได้
เปิดตายแล้ว
คือกูอยากผ่าน
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้สาผ่าแล้วเหี้ย
เลยการไอ้เหี้ยไม่น่าตายแล้วไง
ไม่ต้องเลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยสีแดง
สีคุยได้สัตว์ ชิบหายละ ชิบหายละ ไอสัตว์เตะคุณผู้ส่งไปเฮ้ยอย่าดึงกล้องอย่าดึงกล้อง ไอสัตว์มองเห็นวิแววเลยเหี้ย
เอ้า
อุ้ย
ไอสัตว์เสียงไม่เกียบแล้วเมื่อกี้เหี้ย ไอสัตว์รถน้ำมัน
เดียวเองอ่ะอีกช่องเดียวอ่ะ
น้ำมันเครื่องแห้งไอ้เหี้ย
ดึงกล้องดึงกล้อง
อืมนี่ล่ะ
เป็นไงเดี๋ยวดึงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไปดึงหนังมาเลยเหี่ยวเลยไอ้เหี้ย
ดึงกล้อง
เรียบร้อยไม่หยุดไม่หยุด
โอ้ยเฮ้ยจะผ่านมาเนี่ย
ไอ้เหี้ยแค่ด่านกระโดดโง่ๆเนี่ยไอ้สัตว์ทำไมมันยากจังวะ
คือขนาดโง่ๆไอ้เหี้ยมันละโง่มันไง ไอ้เชี่ยบองสามตัวมันได้เกมยาวนะ
โอ้ย
มันจะได้ไปกูไปเกิดไม่ได้แค่สามหน่อเนี่ยไอ้โอ้ เชี่ยหมอไปเออ
creeper มันขยันกระโดดตกจังวะ
กูยืนหนึ่งกูยืนหนึ่งกูไหว ต้องสมาธิว่ะ มึงไปก่อนเลยสัตว์
เยี่ยมไปเลย เออกูเอง
เฮ้ย มามึงไปก่อนเลยกูไว้ใจเว้ย กูมั่นใจว่าเราผ่านได้ไอ้สัตว์มึงเชื่อกูดิ
มึงมึงอย่าเอาแต่ความไว้ใจให้กูให้ตัวเองบ้างไอ้สัตว์
มึงไปเลยไอ้สัตว์ กูว่ากูต้องจริงจังละ นี่ภาคที่สามกูจริงจัง
ไอ้เหี้ยเมกูจะผ่านไหมเนี่ย
เอาดิ ปากไปรอบไปรอบไอ้เหี้ยนะ มึงอย่าเบียดกูไอ้สัตว์กระบะซิ่ง ไอ้พวกออนิวนี่เป็นเหี้ยชอบเบียดอะ
คีเปอร์อีกแล้ว
ไอ้สัตว์ ที่คิดว่ายืนหนึ่งเลยเนี่ยไอ้เหี้ย คนเดียวแม่งล่อไปสิบกว่าแต้มไอ้สัตว์ มันปั๊มแต้มรัวๆเลยไอ้เหี้ย เฮ้ย สัตว์ คนเดียวมึงแดกไปได้กระดานเลยไอ้เหี้ยแต้มเลยไอ้สัตว์
ไอ้ creeper แม่งตายไม่หยุดเลยเสือ ดูดิ
ไอ้สัตว์ตายเป็นหน่อไม้เลย กูปวดนิ้วว่ะ ไอ้สัตว์หาย
คีเปอร์รีบอ่ะ
เอาเว้ยกูว่าเราผ่านได้
มึงไอ้เหี้ยหยุดบ้างก็ได้นะเว้ยไม่จำเป็นต้องเดินหน้าตลอด
แค่ผ่านแค่ด่านโง่ๆอะ เฮ้ย เฮ้ย
อย่าพูดอย่าพูดเงียบ
มึงมึงอย่ามึงอย่าจี้ตูดกู ไอ้สภาพภาพไม่ดี กูระแวงออนิวไอ้เหี้ยจี้ตูดกูไอ้สัตว์ต้องหาเรื่อง มึงเกือบจะผ่านมาได้แต่อย่างไกลเลยไอ้เหี้ย เอาเว้ย มึงเลิกจี้ตูดกูได้ปะกูระแวงกันสัตว์ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ก็ระแวงไปหนึ่งเลยไอ้เหี้ย เฮ้ยผิวผิวผิว
เนี่ยพ่อแม่สอนไว้ขับรถให้ขับจี้ตูดคนอื่นไว้ปลอดภัย
ทีพ่อมึงไอ้สัตว์เมื่อกี้มึงเห็นปะจี้กูแม่งจี้ชี้ เฮ้ย โอเค
เด็ด
โอเค โอเค
เหี้ยน้ำตาจะไหล
นี่คะแนนนี่คะแนนน้ำโด่งแล้วอ่ะ
เอาว่าผ่านแล้วผ่านแล้วเฮ้ยเสียงยี่อะไรวะ
เฮ้ย
โอเค
ปีน
หนึ่งสองกระโดด
ปีนโดด ฮึบ
ไอ้สัส
อ๋อ
หนึ่งสอง กระโดด
อ้าว
ตายไง
มองแต่ข้างหลังไม่ได้มองข้างหน้า
โอเคทีละคนทีละคนไปไปไป ไอ้เหี้ยนี่ก็นิ่งโง่เลยสัส
กูโดด
สมองมึงช้า
ไม่ ไม่เดินกันนะ
เอา
เหี้ยมึงบอกสมองเยอะมึงดูตัวเองดิไอ้สัตว์
ไอ้สัสกูมองคนหลังไอ้ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโกแก่สัตว์โกแก่สัตว์
ไป ไป
เหี้ยโกแก่สัตว์ ถูหลังตาไอ้เหี้ย
ปึ๊บ ปึ๊บ
เออ ไอ้บ้า
ปึ๊บ
บ้า เหี้ยปืนใส่คนตีนนี้
ไอ้เหี้ยเบสมึงเมาหลายรอบแล้วนะไอ้สัตว์เอ้า
สัตว์เลย ไปเอาเอาเพียง
อะไรอะ
กูดูเลยจะหมายยึดแม่งจะตายไอ้เหี้ย
อืมอืม
พวกกูพร้อมเพียงไอ้เหี้ย พอเพียงกันนะ
อืม
สามหน่อพอเพียงโลกเว้ย มึงนำมึงสามหน่อมึงที่สองไปมึงนำมึง
อืม
อะไรวะ
เฮ้ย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 
เอากูคนแรก
เหี้ยวะ เฮ้ยเอาอะพอเพียง
ปึ๊บ
เอาอะ
ปึ๊บ
เอาอะ ไอ้สัตว์ถอยชนไก่
ปึ๊บ
ไอ้เหี้ย
ปึ๊บ ปึ๊บ
ไอ้เหี้ยกระโดดกระโดดเออ
ปึ๊บ
เออกว่าจะผ่านในฟอร์ด เอาได้ไหมเนี่ยเก็บได้ปะ โอเค
ไอ้เหี้ยไซมินิ
เออ
ไอ้เหี้ยเบส เอ้า
เอา
อ๋อห้ามโดนกระแพงม่วงด้วย
กูเจ็บ
ใช่ป่าวะ
ไม่รู้ โดนได้นะโดนได้ โอ้โหโอ้โหต้องผ่านต้องผ่านเข้ามาฝั่งกูด้วยฝั่งเออ
ก็ดันดิดันดิ
<laughs>
ดัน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 โดนดันโดนดัน
คนเดิมเอ้า
เอา
ไอ้สัสมึงเป็นคนมาตกไอ้เหี้ย
เอา
ไปดิ
โอ้ย
มึงว่าเราผ่านได้ปะ
ผ่านดิ
มันแต่เราเราผ่านได้นะ
โอเค
โอเคโอเคเดี๋ยวนะติดกันเลยมึงไปก่อนเลยกูล้างท้ายเองก็ได้
เบรีบลงไอ้เหี้ยอย่าดึงจอ
ไปก่อนไปก่อน ที่กับตาย เฮ้ยอย่าทำไปตีมากไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมันบั๊กไอ้สัตว์ตัวกูทะลุกระจก
กูช้าไปสินะ เอ้า ต้องเป็นเหี้ยเลย
เกมเอ๋ออะไรสัตว์
ไหว
ตายบ่อยเกิน
เอา
ไอ้สัตว์จงแกล้งที่หายเลยไอ้เหี้ย เด็กก็ตายก็ตายไอ้สัตว์ อ่าเดี๋ยวเราติดกันอย่าในการทีละคนทีละคน เออเออสวยเออ คนละคนละไปยืนยืนยืนคนคนละคนละไปเออ เออ
มึงเป็นเหี้ยเลย
อย่าดึงกล้องดิโคไม่เห็นกู
เอ้า เอาเลยข้างล่างไม่ได้
นี่นะครับ
ขึ้นไป
ขึ้นมาวะ เออมาต้องขึ้น โอ้โหอะไรวะ ไม่ง่ายอยู่ไอ้เหี้ย
มันตก
ใครตกนี่โคตรโง่เลยสัส ฟังไรสัส อ้าวไอ้เหี้ยเขียวตกไปหนึ่ง
เอา เอาอะไรอะคนคนเข้ามึงต้องเริ่มใหม่เหรอ
ปิง
ตก
จะตามมาได้สัส จริงๆเลย รอดไอ้เหี้ย เอาเว้ยเฮ้ยลูก
กูยืดอีกแล้ว
เฮ้ยยืดยืดเฮ้ยไอ้สัสเฮ้ยมากูไม่เดี๋ยวกูต้องเบียดเว้ยมามากูจะเบียด
เอ้ยแป๊บนึงไอ้เหี้ยแม่ง
มึงลงมึงลงตามมาหาพ่อมึง
กูมาแล้วกูมาแล้ว เฮ้ยไม่เก็บเหรียญเหรอ
เออ เฮ้ยย้อนย้อนย้อนกลับไปก่อนอย่าไปย้อนอีกเลย มึงเอาคนกลางลงคนกลางลงเว้ยแรงดึงมันจะน้อยหายกูบอกกูบอกคนกลางไอ้สัตว์ชิบหายแล้วไปสองคนเลยไปกันไปต่อกูลงแม่งคน
เฮ้ยเบส
เกิดต้องให้ต้องให้กูลงให้กูลงให้กูลงโอเคไปเลย โอเคไป
มันไม่ถึง
ย้อนย้อนเออ รอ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 อย่าอย่ามึงอย่ามึงไปมึงไปเก็บเก็บเก็บหมดมันประตูมันเปิดเก็บหมดเก็บหมดเก็บหมด
มันต้องเก็บให้หมด
เอาเชี่ยเอาเอาขึ้นไปไงอะ โอเครู้สิคืออะไรสัตว์
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บข้างบนก่อนเก็บเก็บเก็บข้างบนก่อน
ไปต้องให้กูลงไว้นะกูลงให้กูลง อ่าโอเคโอเคโอเค จงบน ไอ้สัตว์มันไปโน่นแล้วไอ้เหี้ย
ไปได้ไปได้ไปได้
กูลง
ไอ้
ดู
กลัวเหงาแล้วกูเป็นเพื่อนไอ้สัตว์ ขี่หัวดิ เฮ้ย กูรู้กูรู้กูรู้
ดูชีดลุงแล้วอะ
หาละชิบหายละชิบชิบหายละ
หายละ
กูไปแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยได้ได้ได้เบสเบสเบส
โอ้ยเหลือเหรียญหนึ่งไอ้เหี้ย
เบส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 กลับมาเบสกลับมา
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว เหี้ยกระบุงไอ้เหี้ย สวยสวย
เอา
สวย
เอา
สวยสวยโอ้ โอเคเก็บแล้วมาเก็บไว้เก็บไปดีแล้วว่าไง เฮ้ย เฮ้ยต้องต้องเดินสามต้องเดินสามเว้ยต้องเดินสามไปไปต่อต่อหัวสามคนเดินสามคนเก็บเก็บเหรียญบน เออต่อไปล่างต่อไปล่างเอ้ยข้างล่างเดี๋ยวกูลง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 เองขึ้นไปขึ้นไปต่อของขึ้นไป
กูหลอน
เวละ
ขึ้นไม่ได้อะ
เวละ
ตก
เวละไอ้สัตว์ อ้าว อ่าไอ้สัตว์
เออ
อ้าว อ้าวบักอีกแล้ว
ไปตายดิไปตายดิ อ้าวตายไม่ได้ด้วยไอ้สัตว์เรียบร้อยโอ้กวยกูก็รีบเข้าซะเลย
ตาย เ
เออ
ฮ้ย
ตี
เฮ้ยนิด
ขอ
สามอะ
เดียว
จบรายการแก็บเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ